สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนดวงดีสองห้าสองห้า Channel นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสูตรใหม่นะคะ เด่นล่างสองตัวนะคะ วิธีการคำนวณสูตรนี้นะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักหน่วย ใช้รางวัลเลขหน้าหมุนครั้งที่สอง ใช้หลักสิบคูณห้า ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะ ใช้หลักร้อยคูณสามนะคะ สอง หลักหน่วยนะคะ บวก หกคูณห้านะคะ ได้สามสิบ ใช้ศูนย์นะคะ บวก เจ็ดคูณสามนะคะ ได้ ยี่สิบเอ็ด สองบวกศูนย์นะคะ แล้วก็บวกหนึ่งนะคะ เป็นสาม สามบวกหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขที่ออกนะคะ สาม หนึ่ง สามเข้าที่หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ หนึ่ง หลักหน่วย บวก หกคูณห้านะคะ ได้ ขออภัยค่ะ หนึ่งคูณห้านะคะ ได้ห้า บวกสี่คูณสามได้ สิบสองนะคะ เลขที่ออก ขออภัยค่ะ หนึ่งบวกห้าบวกสองนะคะ เป็นแปด แปดบวกหนึ่งได้เก้านะคะ เลขที่ออก แปด เก้านะคะ แปดนะคะ เข้าที่หลักสิบ เก้านะคะ เข้าที่หลักหน่วย งวดถัดมานะคะ เก้า บวก เจ็ดคูณห้านะคะ ได้สามสิบห้า ใช้ห้า หกคูณสามนะคะ ได้ สิบแปด เก้าบวกห้านะคะ เป็นสิบสี่ สิบสี่นะคะ บวกแปดเป็นยี่สิบสอง เลขเด่นตัวแรกคือสอง สองบวกหนึ่งนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ สอง หนึ่งนะคะ เข้าที่หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะหนึ่งหลักหน่วย บวกหนึ่งคูณห้านะคะได้ห้า บวก หกคูณสามได้สิบแปด หนึ่งบวกห้าเป็นหกนะคะบวกแปดเป็นสิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า เลขที่ออกนะคะสี่ หก เข้าที่สี่นะคะหลักสิบ ต่อมานะคะหก บวกนะคะ เจ็ดคูณห้าได้สามสิบห้าใช้ห้า บวกศูนย์คูณสามได้ศูนย์ หกบวกห้านะคะเป็นสิบเอ็ดเลขเด่นตัวแรกคือหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะคะ เลขที่ออกสอง แปด สองนะคะเข้าที่ หลักสิบนะคะ งวดต่อมานะคะแปด หลักหน่วย บวก หนึ่งคูณห้านะคะ ได้ห้าบวก เจ็ดคูณสามได้ ยี่สิบเอ็ดนะคะ แปดบวกห้าบวกหนึ่งนะคะเป็นสิบสี่เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้านะคะเลขที่ออก เก้าสี่นะคะ เข้าที่สี่หลักหน่วยนะคะ งวดต่อมานะคะสี่ หลักหน่วยบวก สองคูณห้านะคะได้สิบใช้ศูนย์บวก สามคูณสามได้เก้า สี่บวกศูนย์บวกเก้านะคะเป็นสิบสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะคะ เลขที่ออก สามนะคะเจ็ด งวดต่อมานะคะ เจ็ด บวกศูนย์คูณห้าได้ศูนย์ บวกสี่คูณสามเป็นสิบสองนะคะ เจ็ดบวกศูนย์บวกสองนะคะได้เก้า เก้าบวกหนึ่งนะคะได้สิบใช้ศูนย์เลขที่ออก ห้าเก้านะคะ เข้าที่เก้า งวดถัดมานะคะเก้าหลักหน่วย บวก หนึ่งคูณ ห้า ได้ห้าบวก ห้าคูณสามได้ สิบห้านะคะ เก้าบวกห้าบวกห้านะคะเป็นสิบเก้าใช้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นะคะ เลขที่ออก ศูนย์ ศูนย์นะคะ เข้าที่ศูนย์นะคะ ต่อมานะคะ ศูนย์หลักหน่วย บวก หกคูณห้านะคะได้สามสิบใช้ศูนย์บวก สี่คูณสามได้ สิบสอง ศูนย์บวกศูนย์บวกสองนะคะได้สอง สองบวกหนึ่งได้สามนะคะ เลขที่ออกสาม สอง สองนะคะเข้าที่หลักหน่วย สามเข้าที่หลักสิบนะคะ งวดถัดมานะคะ สอง บวก สองคูณห้า ได้สิบ ใช้ศูนย์นะคะแล้วก็บวก สองคูณสามนะคะ ได้ หก สองบวกศูนย์บวกหกนะคะเป็น แปด แปดบวกหนึ่ง ได้เก้านะคะทวนอีกครั้งนะคะสูตรก็คือใช้รางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ ใช้หลักหน่วยใช้รางวัลเลขหน้านะคะ หมุนครั้งที่สองใช้หลักสิบนะคะ หลักสิบ คูณห้านะคะ ใช้รางวัลเลขท้ายหมุนครั้งที่สองนะคะใช้หลักร้อยนะคะ คูณสามสูตรก็คือ ตามนี้นะคะ สองบวกศูนย์บวกหกนะคะเลขเด่นที่ได้ก็คือแปดแล้วก็เก้า คลิปนี้นะคะเลขเด่นที่ได้นะคะก็คือแปดแล้วก็เก้านะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ